เจ้าบ่าวแต่งงาน อยากได้ลูกชายเขาก็ต้องลงทุน เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2565 Facebook ที่มีชื่อว่าอาแบร่หนอย ได้โพสต์ภาพขบวนขันหมาก ซึ่งเป็นเจ้าสาวที่กำลังอยู่ในขบวนขันหมาก ถือเครื่องขันหมากต่างๆ แห่ตามถนนเชื่อมหมู่บ้าน เพื่อที่จะมาสู่ขอเจ้าบ่าว พร้อมแคปชั่นว่า อยากได้ลูกชายเพิ่นก็ต้องลงทุนเหรอว่า โดยทั้งนี้ผู้สื่อข่าวก็ได้ลงพื้นที่บ้านเลขที่ 65 หมู่ 4 ตำบลโนนศิลา อำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่น เป็นร้านขายวัสดุก่อสร้างอันดับต้นๆของอำเภอ ซึ่งเป็นบ้านของนายชรันทรเคแสงอายุ 23 ปี เป็นเจ้าบ่าว พร้อมกับมีการพูดคุยกับนางสาวสุวนันท์บุภามาตนางอายุ 26 ปี เจ้าสาวที่ได้แห่ขันหมากไปสู่ขอฝ่ายชาย โดยทั้งนี้ทางฝั่งเจ้าสาวก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า ตนเองและเจ้าบ่าวคบกันมา 3 ปี และตกลงกันว่าจะแต่งงานกันในปีที่ 4 ตอนที่โพสต์เฟซบุ๊กลงไปก็ไม่ได้คิดอะไร ซึ่งแคปชั่นก็ใส่ไปเล่นๆ ไม่คิดว่าจะมีคนสนใจมากมายขนาดนี้ และยังมองว่าสมัยนี้มันยุคใหม่แล้ว อยู่ที่การตกลงกันของเจ้าบ่าวเจ้าสาวมากกว่า ซึ่งในกรณีงานแต่งของเธอและสามีนั้น ที่เจ้าสาวต้องแห่ขันหมากเข้าบ้านเจ้าบ่าว ก็เป็นการแก้เคล็ดที่คนเฒ่าคนแก่มองว่า ก่อนหน้านี้ฝ่ายเจ้าสาวได้เข้ามาอยู่ที่บ้าน และช่วยกันทำงานที่ร้านมาก่อน อีกทั้งยังมีข้อจำกัดในเรื่องพื้นที่บ้านของเจ้าสาวที่ไม่เพียงพอต่อการจัดงาน ที่ต้องมีการเว้นระยะห่างในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นตกลงกันว่า ถ้าอย่างนั้นก็จะให้เป็นเจ้าสาวเป็นคนถือขันหมากแห่เข้าไปที่บ้านฝ่ายชาย แต่เงินสินสอดและเงินจัดงานนั้นก็เป็นของฝ่ายชายทั้งหมด ทั้งนี้ทางด้านเจ้าบ่าวก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าช่วงที่เจ้าสาวได้โพสต์ภาพลงไปก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่พอเห็นกระแสมีคนแชร์เยอะก็ตกใจ แล้วก็มีเพื่อนๆเข้ามาแซวในคอมเมนต์อีกจำนวนมาก ซึ่งส่วนตัวนั้นก็มองว่าตอนที่เจ้าสาวต้องแห่ขันหมากมาก็รู้สึกแปลกๆอยู่เหมือนกัน เพราะปกติก็ต้องเป็นตัวเจ้าบ่าวนั้นที่ต้องถือขันหมากผ่านประตูเงินประตูทองผ่านด่านต่างๆ แต่ก็มองว่าอยู่ที่ทั้งสองครอบครัวจะตกลงกันมากกว่า